สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 4 นะครับสิงหาคมนะครับ2566นะครับส่วนแนวทางนะครับของ ฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 3 นะครับสิงหาคม 2566 นะครับ ฮานอยพิเศษก็ไม่มานะครับ แอดบอกว่าเบิ้ล11นะครับก็มา33นะครับท่านผู้ชม ส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่4นะครับวิ่ง4รูด4นะครับ แอดให้ว่าเบิ้ล88นะครับก็มา88ตรงๆนะครับ288กับ64นะครับก็4ก็เข้าวิ่งเข้ารูดนะครับท่านผู้ชม สำหรับฮานอย VIP นะครับวันนี้ก็มาแบบปังๆนะครับ แตก3ตัวนะครับท่านผู้ชมฮานอย VIP นะครับ1ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดนะครับ8ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดนะครับวันนี้เด่นรองมาประกบนะครับก็ เข้าจออยู่ที่1881นะครับผลก็คือ881กับ46นะครับ ก็แตก3ตัวนะครับแอดให้1818นะครับผลก็คือ881นะครับท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับ แอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ8 5 4 2นะครับ แอดก็จะให้นะครับเด่นอยู่ที่8นะครับ เด่น8รอง5นะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชม จับคู่ก็จะมีอยู่ที่82นะครับ84 85กันเบื้อนไว้หน่อยนะครับ55นะครับ52 54 42 กันเบิ้ลไว้ที่88นะครับ เลข3ตัวนะครับ 2 4 5 2 4 8 2 5 8 ก็584นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 2 8 7 4 1นะครับ เอ็ดก็จะให้เด่นอยู่ที่2นะครับเด่น2รอง8จับคู่นะครับ 2 1 2 4 2 7 2 8 8 1 8 4 8 7 7 1 7 4แล้วก็41นะครับ โอกาสจะเบิ้ลเป็นไปมากเลยนะครับท่านผู้ชมฮานอยพิเศษกับปกตินะครับเอ็ดก็จะให้การเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ22นะครับ กับ77นะครับโอกาสเบิ้ลอาจมีมาเบิ้ลนะครับ เลข3ตัวนะครับ7 8 2 7 1 4 7 1 2 4 1 8 7 8 1แล้วก็7 8 4นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP แอดก็จะให้เลขเด่นนะครับเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่ เด่น8 8 กับ 5 นะครับท่านผู้ชม เด่น8รอง5ตัวประกบคู่นะครับ 80 84 85 86 87 เอสก็จะกลับหัวให้นะครับ6กับ9นะครับเป็น89นะครับท่านผู้ชม8กับ9ระวังไว้นะครับ6กับ9นะครับท่านผู้ชมพูดผิดนะครับขอโทษทีครับ50 54 56 57นะครับแอดก็จะกลับหัวให้นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับระวังนะครับ แอดก็จะกลับหัวเป็น59ให้นะครับ เลข3ตัวนะครับ5 8 5 6 8 5 7 8 5 8 8 5 4 8 5นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นแนวทางคำนวณนะครับของแอดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับท่านผู้ชม แอดก็ขอให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะ FC ใหม่ FC เก่านะครับพี่ๆน้องๆนะครับ แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 4 สิงหาคมนะครับ2566นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ